ถือว่าบอกรักแล้วกัน รักเหมือนกันครับ ครับก็นั่นแหละก็มีหนังหนังไทยที่เล่นกับไทยครับ ฝากด้วย Be On Cloud ครับ
โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้สนุกไหมคะ งานนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดขาดผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ และโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณอภิรักษ์คุณแสงเจริญ Head of Marketing บริษัทบิวเทียมจำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารของเราด้วยนะคะ และผู้บริหารอีกหนึ่งท่านค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณชานุพรบุญหนึ่งผู้บริหารจากฟาเกอร์ บอกเลยนะคะผู้บริหารทั้งสวยทั้งหล่อ <laughs> มีคนตะโกนมาว่า ซี อี โอ หล่อมาก ซี อี โอ สวยมากเลยค่ะ มองกล้องตรงกลางเลยนะคะ โอเค ทุกคนหล่อมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะแฮชแท็กของเรานะคะ ทุกภาพความประทับใจเนาะ แล้ววันนี้นะคะ ผู้บริหารนะคะ จากกรุงเทพนะคะ ก็มีดอกไม้นะคะ มามอบให้กับผู้บริหารจากฟาเกอร์ด้วยค่ะ มอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีซีนมอบถ่ายรูปนะคะ มองมองมองกล้องได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะนะคะอ่ะโอเคค่ะขยับนิดนึงนะคะมองกล้องได้เลยนะคะ อย่าลืมนะ อัพรูปลงโซเชียลแล้วก็แฮชแท็กของเราด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับผู้บริหารจากฟาเกอร์นะคะ ก็มีช่อดอกไม้มามอบให้กับน้องอาโปด้วยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอให้น้องซับหน้านิดนึงนะคะ โอเค ขอให้น้องซับหน้าแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกนิดนึงนะคะ โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ่ายรูปมาอีกทีหนึ่งนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะทุกภาพความประทับใจของงานในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ เรามีแฮชแท็กร่วมกันเนาะ ต่อให้ตอนนี้นะคะ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็ดันต่อไปนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้บริหารจากบิวเทียค่ะ ขอขอบพระคุณผู้บริหารจากฟอร์เฟอร์ค่ะ และขอขอบพระคุณนะคะสำหรับหนุ่มหล่อของเราอาโป และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ พื้นที่ที่ให้เราจัดงานนะคะสำหรับสยามสแควร์วันแห่งนี้นะคะ และนะคะวันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณ